สวัสดีครับสำหรับ madutarot ในคลิปนี้จะเป็นการทำนาย ดวงลัคนา 12 ราศีต่างๆนะครับ โดยการทำนายนี้ เราก็จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของทุกท่านนะครับ อะไรก็ตามที่ทำนายแล้วมันมีประโยชน์มันถูกใจมันสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็ขอให้ท่านที่รับฟังรับชม น้อมรับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง madutarot ด้วยแต่ถ้าอันไหนฟังแล้วเราไม่ถูกใจไม่ชอบก็ไม่ต้องน้อมรับนะครับก็ถือว่าเป็นการรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเอาไว้นะฮะ สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่ลัคนาราศีสิงห์นะครับว่าการทำนายในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่าราศีสิงห์นะครับตั้งจิตอธิษฐานถึงการทำนายให้พร้อมนะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรเริ่มครับ มาดูกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไพ่ใบแรกได้ไพ่8ไม้ นะฮะไพ่8ไม้ใบที่2ได้ไพ่9ดาบ ใบที่3ได้ไพ่2ดาบ แล้วก็ใบที่4ได้ไพ่6ไม้ สนุกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นไพ่ที่มันมี เรื่องราวเกิดขึ้น คือขึ้นขึ้นลงลงนะในเดือนนี้อ่ะเรามาดูกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยได้ไพ่8ไม้นะฮะไพ่8ไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงข่าวสารนะครับ โอกาสที่ มีเข้ามาให้เรานะครับเปรียบเสมือนจากรูปนี้เปรียบเสมือนว่าเราลองดูหน้าไพ่ดีๆนะครับว่ามันจะเป็นต้นไม้แล้วก็มีผลของมันที่ พร้อมเก็บนะฮะพร้อมเก็บอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เหมือนกับเงยหน้ามองตรงนี้พูดง่ายๆคือชาวสิงห์เนี่ย ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย มันจะมีเรื่องของโอกาส นะฮะอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการทำงานข่าวดีในเรื่องของการศึกษาข่าวดีในเรื่องของการสมัครงานทิ้งไว้ ใครต้องการโยกย้ายอะไรเนี่ยมันจะมีข่าวสารมีโอกาสตรงนี้เข้ามานะครับเราอย่าลืมนะครับว่าจากหน้าไพ่เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เรายืนดูบนต้นไม้นะ เป็นได้ทั้งสิ่งที่เราพยายามทำมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินไปเจอต้นไม้ที่มีผลไม้พร้อมเก็บตรงนี้พอดีนะเป็นได้ทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสิงห์เนี่ยก็จะมีโอกาสทั้ง ได้รับ โอกาสจากสิ่งที่เราทำมานานเช่นเราเคย ทำผลงานส่งวิจัยหรืออะไรทำงานอะไรประกวดส่งเพื่อ อัปเกรดโปรโมตตัวเองอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเริ่มมีข่าวดีเกิดขึ้น นะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือ เปรียบลองดูภาพนี้นะครับเปรียบเหมือนกับเราเดินไปยังต้นไม้แล้วก็เราเงยหน้าไปเห็นผล ที่พร้อมเก็บ นะฮะอยู่ตรงหน้าเราฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของ ชาวสิงห์ที่ไปอยู่ถูกที่ถูกเวลา เช่น กำลังย้ายงานใหม่กำลังเปลี่ยนงานใหม่กำลังมีคำสั่งได้ย้ายอะไรพวกนี้คุณได้ย้ายปุ๊บคุณอาจจะได้รับงานเลยก็ได้นะฮะแล้วมันเป็นงานที่มันอาจจะเป็นงานที่มีความถนัดอ่ะคุณมีความถนัดหรือคุณอาจจะไม่ได้ถนัดแต่ว่ามันจะส่งเสริมตัวคุณอ่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสิงห์เดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณมีโอกาสในเรื่องของการทำงานมีข่าวสารอาจจะอะไรอ่ะเคยสมัครงานทิ้งไว้2เดือนก่อนปรากฏว่าเขาเรียกมาคนขาดหรืออะไรเงี้ยใครก็อาจจะมีคำสั่งเรื่องของสายราชการก็อาจจะเป็นเรื่องย้ายกลับภูมิลำเนาหรือประกาศ อะไรอะสอบบรรจุได้แล้วพวกนี้นะครับมีเข้ามานะยินดีด้วยถ้าการเรียนอาจจะได้ไปเรียนต่อไปศึกษาต่อ ที่เราแบบไม่ได้หวังอะไรอาจจะมีส่งข่าวมาว่าอ้าว คุณได้เรียนที่นี่อะไรเงี้ยนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะไว้เรียนมีข่าวที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แต่อันที่2เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็น9ดาบ ไอ้9ดาบอันเนี้ย แม้ว่าตัวไพ่เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนคนนอนไม่หลับคนคิดมากนะผมกลับมององค์รวมของภาพไพ่ ตรงเนี้ยมองว่าชาวสิงห์เนี่ย คิดมากกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในขั้นตอนแรกครับเช่น เอ๊ะฉันจะได้งานใหม่ มันจะเดินทางไปทำยังไงแล้วมันจะสะดวกไหมฉันจะเข้ากับคนอื่นได้หรือเปล่า อย่างเงี้ยฮะหรือ เอ๊ะถ้าฉันไปทำงานที่ใหม่ฉันต้องแยกจากเพื่อนทำงานเก่าที่เรามีความคุ้นเคยอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นความวิตกกังวลในลักษณะเนี้ย ถ้าเป็นการเรียนก็จะเป็น เอ๊ะฉันได้ไปเรียนโรงเรียนใหญ่มันจะกดดันไหมหรืออาจจะได้ไปเรียนโรงเรียนต่างจังหวัดฉันจะปรับตัวคือมันเป็นความรู้สึก กลัวกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็วิตกกังวลเกิดขึ้นนะมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่มันย่ำแย่อะไรนะครับเพราะดูจากหน้าไพ่เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบ วิตกกังวลมากกว่านะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราคิดมากนอนไม่หลับนะครับแต่เชื่อเหอะชาวสิงห์มาฟังคลิปนี้นะสาธุก็ได้นะครับผมเชื่อว่ามันมีเรื่องดีเกิดขึ้น กับคุณแน่นอนนะฮะ แต่เมื่อเป็นต้นไม้มันอาจจะเป็นต้นไม้ที่คุณปลูกเองก็ได้นะครับฉะนั้นถ้าเราทำอะไรดีๆสร้างฐานความเชื่อมั่นให้กับคนรอบข้างสร้าง skill ดีๆคุณก็ไม่ต้องกลัวนะมันอาจจะเป็นความวิตกกังวลในเรื่องลักษณะนี้มากกว่านะครับไม่ต้องกังวลไปนะใบที่3ครับได้ไพ่2ดาบนะเป็นคนปิดตาแล้วก็กำลังที่จะเลือกเส้นทาง สังเกตจากหน้าไพ่ทาโร่ตัวนี้นะฮะคนปิดตาเนี่ยหมายถึงว่า เราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า ไม่รู้ข้อเท็จจริง ไม่รู้ข้อมูล นะ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะเฮ้ยใบแรกมาข่าวสารดีๆปรากฏว่า มีข่าวต้องไปบรรจุงานราชการจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีความมั่นคงนะคุณก็มาคิดมากในใบที่2นะว่า เฮ้ย ฉันไม่เคยใช้ชีวิตต่างจังหวัดจะอยู่คนเดียวได้ไหม แล้วพอเป็นไพ่2ดาบ ที่นี่เป็นยังไงนะเราหาข้อมูลไม่ได้เลยหาอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยอะไรพวกนี้ฮะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอาจจะมี ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ไม่มีข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนแต่ว่า ตัวไพ่2ดาบเนี่ย เขาจะเป็นการบ่งบอกว่า บางครั้งแล้วคุณจะเลือกเส้นทางอะไรเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดตาแต่ใช้เซนส์หรือความรู้สึกก็ได้ ชาวสิงห์ใครที่มาชมคลิปนี้โดยพื้นฐานถ้าคุณรู้ตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์หรือมีสัมผัสที่ดีเนี่ย ให้ตัดสินใจให้เลือกทำตามสัมผัสของคุณตามความเชื่อของคุณนะครับอย่าไปเชื่อข้อเท็จจริงซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยคนเล่าบางทีไม่รู้อะไรจริงๆเช่นไม่อัปเดตก็ได้หรือไม่รู้ลึก หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับให้เชื่อในเซนส์และสัมผัสตัวเอง นะชาวสิงห์ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ลักษณะนี้ให้เชื่อในเซนส์อย่าสับสนอย่าคิดมากเชื่อเซนส์ในตอนสัมผัสแรกของเราหรือในตอนที่จิตใจเราสงบ นะจะลองฝึกจิตฝึกสมาธิให้นิ่งๆก่อนก็ได้นะครับแล้วลองทบทวนดีๆว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวดีหรือเรื่องที่มีเข้ามาต้องให้เราตัดสินใจเนี่ย เราควรจะเลือกทางไหนมันมีทางเลือกแน่นอนฮะ มากบางคนอาจจะมากกว่า2ทางบางคนมี2ทาง นะฮะ อาจจะคิดมากเรื่องนี้นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณได้ไพ่6ไม้ เชื่อว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวคุณชัยชนะจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ แน่นอน นะฮะ ลองดูนะครับชาวสิงห์ กลับมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินในช่วงนี้ ผมแนะนำเลยนะถ้าใครลงทุนเป็นลักษณะของการเก็งกำไรหรือตั้งเป้าหมายการลงทุน ถ้ามันถึงจุด ที่สมมุตินะฮะคุณตั้งว่าเฮ้ยได้กำไร 10% ขายตอนนี้ถ้ามันถึง10คุณขายเลยนะไม่ต้องคิดมากนะฮะ ผมเชื่อเลยว่าคนที่เป็นนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยพอกำไรขึ้นถึงผมก็เคยเป็นอย่างนี้ครับพอกำไรขึ้นถึงจุดเฮ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นอีก จาก10เฮ้ยเผื่อขึ้นไป20ตอนนี้กราฟดีจังเลย แต่ผมก็ล้มเหลวมาแล้วนะครับอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะฮะเคยด้วยความโลภตัวเองนะ โอ้ลงทุนแล้วจะได้กำไร 20-30% เกิดความโลภครับเอ้ยน่าจะขึ้นอีกแล้วไม่ได้ดูกราฟครับไปทำงานอื่นกลับมาอีกทีนึงตกซะแล้วกลายเป็นแทนที่จะได้กำไรตอน 20% เนี่ยแล้วเราหวังว่าจะ 30% กลายเป็นขาดทุนนะฮะโดยเฉพาะสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงทั้งหลายนะฉะนั้นเนี่ยชาวสิงห์ใครที่เป็นสายลงทุนหรือใครที่เป็นคนค้าขายถ้ามันมีโอกาสเข้ามารีบ คว้าโอกาสรีบ อะไรอ่ะถ้าคุณเป็นนักลงทุนอ่ะกำไรถึงรีบขายถ้ามันถึงเป้านะรีบขายเลยขายส่วนกำไรมาก่อนนะ อย่าวิตกกังวลอย่ากลัวว่า จะขายหมูหรือเปล่าเอ๊ะถ้าปล่อยอีกหน่อยให้กำไรมันขึ้นนี้อย่านะครับอันนี้แนะนำว่าจากหน้าไพ่ว่าอย่าคือถ้าถึงปุ๊บขาย หรือบางคนถ้าเป็นลักษณะการลงทุนแล้วมันขาดทุนนะโลกของการลงทุนมีทั้งกำไรและขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาคนชมคลิปนี้อาจจะมีทั้งคนที่ได้กำไรและคนที่ขาดทุนถ้ามันขาดทุนแล้ว อยู่ในจุดที่เราตั้งไว้เช่น เราตั้งว่าถ้าขาดทุนถึงลบ 10% ฉันจะขายทิ้ง ก็ทำ นะฮะก็ทำเลยนะไพ่เตือนมาแบบนี้นะครับภายในเดือนนี้นะถ้าคุณหวังกับการตอบแทนอะไรภายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยแต่ถ้าคุณมองยาวๆเช่นมองลงทุน5ปีอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับไปดูภาพรวมกว้างๆอีกอย่างดีกว่านะฮะแต่ถ้าเก็งกำไรลงทุนระยะสั้นอะไรในเดือนแล้วต้องรู้ผลในเดือนนี้แนะนำว่าถ้าถึงขายถ้าขาดทุนถึงจุดก็ขาย นะครับนะไม่ต้องคิดมากฮะ มันจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือมันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าผมแนะนำเลยว่า ถึงจุดที่เราตั้งไว้ถึงจุดที่เราตั้งไว้ ขาย กำไรขายขาดทุนถ้าขาดทุนถึงจุดที่เราตั้งก็คัดลอสไป นะอันนี้ก็แนะนำนะครับส่วนใครที่เป็นคนทำมาค้าขายหรือทำกำไรหารายได้เสริมถ้ามันมีโอกาสเข้ามาอย่าขี้เกียจครับคว้าเลยฮะเช่นเฮ้ยมี เชิญเราไปออกบูธสมมุตินะใครเป็นคนทำธุรกิจออกบูธงานตรงเนี้ยบางคนบอกไปดีไม่ไปดีวะไปเหอะนะเดือนเนี้ยไปเหอะ ไม่ต้องคิดมากไปเลยนะฮะจะกำไรดีไม่ดีอย่างที่คิดแหละไปเหอะผมเชื่อว่า มันจะได้อาจจะไม่หวือหวามากนักแต่มันจะได้ นะครับแต่ถ้าเรามัวมาคิดมาก สองจิตสองใจมีทางเลือกที่3 4ขึ้นมาอันเนี้ย เลือกนักมักได้แล่นะอันนี้ก็ให้คำแนะนำไว้เท่านี้นะครับในเรื่องของการเงินการลงทุนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือน พฤษภาคมนี้นะครับถ้าชอบกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง madutarot ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ